เออนายอำเภอครับนายอำเภอครับ เออเออ
อ้าวสวัสดีครับ
เออผมอยากจะมาเอ่อปรึกษาเรื่องหนึ่งครับ
เรื่องอะไรครับ
<laughs> ชอบเสียงว่าเอ่อช่วงนี้มีฆาตกรชุกชุมนะครับ
อ๋อ เหรอ
รู้ว่าทำเป็นฆาตกรกันแน่ครับปากเลอะเลือดเชียว ไปดีกว่าไม่อยากอยู่
อ๋อ พูดงี้หันหลังมาเลยครับ
ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว โอเควันนี้เราอยู่ในเกม Murder
โอเคครับทุกคน
วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันนะฮะ อืมอยู่ในเซิร์ฟ
วันนี้เราจะอยู่ เดอะไฮนะครับ
มินิเกม ข้าม
Murder Mystery
เออ <laughs> โอเค โดดตึกตายเออโอ้น้องเลิฟเข้ามาดูแล้วไม่กด sub กันนะคือไรอ่ะกดเข้ามาดูปุ๊บแล้วกด sub เนี่ยแล้วก็ดูต่อแค่เนี้ยมันยากตรงไหน
ก็กดกดกันด้วยนะ เถอะอ่ะ
ผมก็เป็น innocent เหมือนเดิมจริงๆนะ ปึ๊บอุ้ยเดี๋ยวแฟด
อื ม
โอ้ยเสียงดังจังวะเสียงเกมอะ สี่ อย่า <laughs> อย่าเปิดสายหัวดิมาอย่า กูมัน double ไดอำเภอเว้ยกันหลังให้เดี๋ยวกูกันหลัง
เออไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย
มา
follow me follow me ตามมาตามมา เฮ้ย เฮ้ย ไม่พักเอา
คืออะไร นักเรียน อาริกาโตโกไซมัส
ระยะ
โอ้ยมันด่ากูมันด่าผมคุณผู้ชมมันด่ามันด่า
ยาวยาว เฮ้ยอยู่ข้างหลัง
ฮะอ๋อ
<laughs> No, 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 no. <laughs>
ได้เป็นไวจังวะ
ไอ้คนนี้นี่นะเพื่อเป็นฆาตกรอ่ะ
ว่าบินนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่ได้ยินเสียงนะฮะเออให้ก็จบแล้วนะ
Tawanwaen ตะวันเดี๋ยวพาไปดูอะไรเอาวะมานี่มา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เชื่อแล้วกูไม่เชื่อใจมึงแล้ว ผมบอกว่าผมเกลียดมากเลยอะแบบเกลียดตัวเองเอ้า เจ็บไปห้องนู้น อุ้ย กูว่าแล้วกูตายเลยอะโอ้โห
วันนี้
เอ้าตายแล้วเหรอ
เออก็อยู่กับเองเมื่อกี้
อ๋อเหรอ รู้นะเนี่ย
เอ้ยโอกาสบอกนะว่ามันคือกับดัก เมื่อ ทางผมออมจะพวก ฟังกับ เออทำ
โอ้ยตก
เคย
เพื่อกูตายเลย ฮะ กูตายง่ายจัง
เงินอะไร
จบ
เรียกได้ว่าเป็นอุทาหรณ์เลยก็ว่าได้นะครับ ที่เด็กจะอันดับเพราะว่าลงไปเล่นพิเรนใกล้บ่อน้ำนะ โอ้โหเป็นอุทาหรณ์มากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือภาพถ่ายที่ ถ่ายได้นะครับผมตอนระหว่างกู้ชีพนะคะ ซึ่งก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ก็ลงชีพไปแล้ว
ครับ
เฮ้ยอันนั้นฆาตกรในตัวนั้นอะ จำได้กูเห็นมันคาอยู่ตอนนี้ผ่านหน้ามาดิอะ
ใช่เหรอ
เออตอนนั้นน่ะกูนั่นกู อยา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 กูแกล้งมึงเล่นอยา
ใช่เหรอ Tawanwaen ไม่ไม่ไม่แล้วหนู
ไอ้มึงเห็นตัวข้างหลังปะ ตัวข้างหลังระวังหลังระวังหลัง ไม่มีไม่มีไม่มีมั่วมั่ว
เข้ามา ระวังหลังไว้นะมึง ระวังหลังอ่า
เสียงมันจะ อืมชัดเจนละกูรู้เลยใคร เฮ้ยกูรู้แล้วใคร
ไปไป
กูจะฆ่ามัน
ไปวะ
เอ้า เอ้ามึงเหรอวะ
อยากอยากให้ดูนะ ไม่อยากอยากให้ดูนะใครจะ
มึงนี่เองไอ้ไก่ เกินจะฆ่าเลยโว้โหโดนแบบ โดนแล้วว่ายังไงโดนล้าด่ะโอ้โอ้ย มีคนฆ่ากัน
ไอ้ แดงเป็นไอ้ข้างหลังไอ้แดงข้างหลังเราเป็นตัวแดงข้างหลัง
ใช่หรอ ใช่หรอ
เออแบบมันมันกูเห็นมันฆ่าสุดๆเลยมันฆ่าสุดๆร้อนๆ มันกำลังจะ ร้อน
กูเชื่อเลยกูเชื่อเลยจังหวะนี้กูเชื่อเลย
ตะวันตายยัง
ยัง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  ผมจังหวะนี้แหละผมคือเอ็ม
ไม่
วี พี ตัวจริง
ว่าแล้วแหละผมคือ เอ็ม วี พี ตัวจริง เอ็ม วี พี ตัวจริง
ไม่โยนได้ไงวะตะเกียมันมันทะลุลงมันทะลุอ่ะกู report ได้ไหมเนี่ย เกีย
และและและ
โอ้
และจังหวะนี้ผมคือฮีโร่ตัวจริง
ไม่พี่ยิงแล้วมันทะลุอ่ะคืออะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมแม่พึ่งตายวะ แม่พึ่งตา แม่พึ่งตาเลย ไอ้ตะวันตรงกลาง คาตาเลยน้อง เฮ้ยมันมันวิ่งตามไปแล้ว ไอ้ตะวันจะวิ่งตามไปทำไมล่ะ
ทางตันไอ้น้องทางตัน ทางตันกูวิ่งแซงมันไปเลยอะ
ไอ้ตะวันมันดักหน้ามัน มันดักหน้ามันดักหน้าแบบ ไอ้ตะวันยิงมันยิง ยิง เออเดี๋ยวเดี๋ยวระวังมันมาทางขวานะเดี๋ยวกูดูให้
ทางขวาท้ายบอกมาซ้ายหรือขวา
ตอนตอนนี้มันอยู่ตรงกลาง เฮ้ย เฮ้ยมึงมึงไปทางขวาเลยตอนนี้มันกำลังสู้กับอีกคนอยู่ มึงเดินมาทางขวา ใจเย็นใจเย็นค่อยๆอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวกูบอกให้ มันมันมันไปทางมันไปอีกทาง
ซ้ายหรือ
เหี้ย ไอ้ตะวันหลังไอ้ตะวันหลัง
กูรู้เลย
เพื่อนมันจะพูดว่าไอตะวันหลังไอตะวันหลังนะผมก็หันไป
ไอ้ตะวันหลังไอ้ตะวันหลัง
กูรู้เลย
อ่ะผมหันไปสักพักเพื่อนบอกอีกทีว่าไอตะวันหลังไอตะวันหลังไอตะวันหลัง
ตะวันหลังไอ้ตะวันหลังไอ้ตะวันหลัง
ผมก็เลยหันไปนะแล้วสุดท้ายก็ ก็ตามที่เห็นเลย
ตะวันหลังไอ้ตะวันหลังไอ้ตะวันหลัง
มึงบอกหลังหลังหลังกี่รอบวะ